กำลังจัดเซตอยู่
พร้อมยังน่ะ
มึงกำลังจัด
เอากูไม่มีตู้ด้วยไอ้เหี้ย
เอ้าอะไรของพี่เนี่ยพี่โอม
ไอ้เหี้ยนายยายากูเยอะอะ
เอายัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
เออเร็วเร็วเร็วดิ
เอาแล้วมึงอยู่ไหนกันนะ
เฮ้ยพวกมึงยัดกันไปก่อนได้ไหม
โย กูยัดไม่ได้แล้วกูยัดไม่ได้
ทำไมอ่ะ ย้ายได้เออพี่แทนย้ายไม่ได้พี่แทนไม่มีตู้พี่นุ้ฟังดิ
แอน อ่ากูควักแล้วกูควักแล้ว
เอายัง
เอาเป่าไปเอาเป่าไปเอาเป่าไปเดี๋ยวกูโดดออกไปให้
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เอาเป่าไป
รอก่อนรอ
เฮ้ยพี่โอมพี่โอมโดดมาชั้นสองพี่โอมโดดมา
มันเปิดผมมันเปิดผม
ไอ้เชี่ยโดดลงมาดิ
ชั้นสอง เฮ้ยไม่ได้ผม เฮ้ย
ไอ้คิง คิงแดงโดนสองคิง คิงสวนคิงสวน
แตกพี่นุ้เอาดิ
สวยแดงแตกแดงแตกหนึ่ง
โดดมาชั้นสองโดดมาชั้นสองโดดมาชั้นสองโดดมา
เดี๋ยวกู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 เก็บ
เอ้ากูตายแดงยิงกู
เอาดิ
ไม่เป็นไรแทน
แล้วแต่แล้วแต่
อัดห้องแล้วอัดห้องแล้วอัดห้องแล้วอัดห้อง
แดงจะแตก
แตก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 
ตากูอีกตัว
เอามึงไล่ดิ มึงไล่มึงไล่มึงไล่กูเก็บเอง
เอาดิพี่นุ้ยยิงยิงมันยิงมันดิ หวยยัดตูดละ
มันเอาลามกูก่อนไอ้ที่อ่ะ
ชั้นสองชั้นสอง พี่นุ้เอาดิ
แทนลำลำมึงได้ครบแทน
เอ้า
โอเคโอเค
มึงไล่มึงไล่เลยมึงไล่เลยกูเก็บของก่อน โง่ไอ้สัตว์ดิโง่โง่
ขออนุญาตดิขออนุญาตดิ
กูรู้สึกว่าแดงมันเปาะขึ้นป่าวะ
มาดิ
เหี้ยกระจอกไอ้สัส
แทน ได้แดงได้แดงให้มึง
ว่า